สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ranger นะครับผมก็อยู่กับขาลูกคุงนะครับ คลิปนี้ก็เป็นตัวเต็มตัวรอโคลาโบเรนเจอร์นะครับ ผมก็อยากจะถามเพื่อนๆนะครับว่ามีรูบี้เท่าไหร่กันแล้วนะ ผมก็มีอยู่ เก้าร้อย ครับทุกคน ผมก็จะเปิดแค่ตัวสิบใบนะครับ ถ้ามาตอน สิบโมงเช้านะ ผมก็จะเก็บรูบี้ไว้เปิดตอนเพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งนะครับ ตอนสี่ทุ่มวันสามสิบนะ วันที่สามสิบครับทุกคน โอเค ใครที่มีประมาณหกร้อยเบสผมก็แนะนำให้ไปเปิดตอนจับคู่นะ มันอาจจะเป็นจับคู่ตัวเก่งนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าร้อยสอง รูบี้ ผมก็พยายามทำ team point นะครับ ก็ตัวนี้ก็มี point อยู่ สามสิบสอง นะครับ ผมก็เก็บขนนกไว้นะ เก็บไว้ซะหน่อย ก็ตอนแรกขนนกไม่มีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีอยู่พันหนึ่งละ ผมยังไม่ได้ทำภารกิจรายวันนะ ก็มีรูบี้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคน อันนี้ต้องเล่นห้าครั้งครับทุกคน โอเคห้าครั้งก็ห้าครั้งนะ ผมเนี่ยสุ่มตั๋วกาชาครบรอบห้าครบรอบเจ็ดปีครึ่งไปใช่ไหม ไม่เคยได้เปาไฟครับทุกคน สุ่มไปเกือบสองร้อยใบนะ ไม่เคยได้เปาไฟนะ มีหรือเปล่าเปาไฟ แต่เห็นเขาสุ่มได้เยอะอยู่นะ โอเคด่านแรกก็จบไปแบบ easy ตอนนี้ผมก็ยังไม่กินข้าวเลยครับทุกคน ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนๆปิดเทอมมันยังครับ ผมก็ใกล้ปิดแล้วนะ ก็สอบสอบแล้วทุกคนช่วงนี้สอบอยู่นะ ก็น่าจะปิดอาจจะปิดวันศุกร์นะครับทุกคน ก็อาจจะว่างแบบเฉลิวเฉลิวเลยครับทุกคน โคลโบนะฮะ โหอยากให้เป็นโคลโบ ผมชอบนะ แบ็คโคเวอร์ไป แบ็คโคเวอร์ไป โอ้โห แบ็คโคเวอร์มาเนี่ยผมจะไอหัดเลยนะทุกคน ผมจะเอาอีกตัว <laughs> เอาให้ครบทุกตัวแม่งเลย โอเคไป นี่ก็วันนี้มาพูดคุยเฉยๆนะครับทุกคน ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ก็อยากรู้เพื่อนๆมีรูบี้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมก็มีรูบี้อยู่หน่อยเดียวผมไม่ตายลีกไง โอ้ได้เจ็ดสิบเจ็ดบาท กินขนมได้ตั้งสี่มื้อ เอาไม่ถึง ไม่ถึงดิ ซื้อมื้อสิบบาท <laughs> วันพาเนี่ยผมสุ่มในตั๋วไปรอบเดียวนะครับทุกคน ได้มาสามตัวนะ ยังดีครับทุกคนได้ตั้งสามตัว ผมก็เปิดแค่สิบตัวนะ ตอนโคลโบมาครับทุกคนตอนสิบโมงเช้า ถ้ามันไม่เลื่อนนะ ผมก็จะลงคลิปให้ไวที่สุดนะครับทุกคน ก็น่าจะลงประมาณสิบโมงห้านาที เอ้า <laughs> ก็ตัดไวเกินนะ ประมาณสิบโมงสิบนาทีนะทุกคน ตอนนี้ช่องผมสามารถทำสมัครสมาชิกได้แล้วนะทุกคน แต่ก็ยังไม่ทำนะครับ เก็บไว้กัน โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดบาทก็ กินข้าวได้สามมื้อครับทุกคนมื้อยี่สิบบาท ไปยี่สิบบาทไป รับ quest หนึ่งที ก็จะเอาให้ครบหกร้อยไปสุ่มลุ้นพร้อมทุกคนนะทุกคน ด่าน stage หลักนะครับผมก็จะเล่นเป็นด่านง่ายแล้วกัน ด่าน hard นะครับผมยังไม่ผ่านด่านห้าเลยครับทุกคน โอเคผมเล่นด่านสองครับทุกคนประหยัดขนนกนะหนึ่งขนนก โอเค ไม่รู้ว่าทีมพอยเจมเขาจะปรับ rate ไหมนะทุกคนก็ทุกคนบอกให้รอ rate ใช่ไหมทุกคนผมก็รอแล้วกัน <laughs> เก็บขนนกไว้รอ rate นะครับทุกคนแบบเพิ่มโอกาสนะ ให้ drop ตัวเยอะขึ้นครับทุกคนไม่ใช่ drop แต่กบเขียวอะกบเขียวอะผมเล่นร้อยกว่าตานะทุกคนในกบเขียวสองร้อย <laughs> ไม่ไม่ถึงไม่ถึงเล่นร้อยตาได้กบเขียวสองร้อยเกินไปไป ได้ประมาณเก้าสิบเก้าตัวไปอะในตัวธรรมดามันหนึ่งตัวโอ้โห เกินไปบางทีนะ คลิปนี้ผมก็พูดมากนิดหน่อยครับทุกคน แล้วอัดคลิปเสร็จก็น่าจะไปกินข้าวนะครับ เพื่อนๆกินข้าวกันยังหรือยังกันครับโอเคเราไป เชอรี่หน้าไม้ไปปืน shotgun นะครับตอนนี้ผมพูดเหลือเลือดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหลือไว้ทำไมน่ะเฮ้ย จึ๊บหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ตายนะ ไม่มันยำเยอะยวนไปแล้วระเบิดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกคนคิดดูมันไม่ตายนะ ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลย จบสักทีหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะจะเก็บไว้ทำไมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เป็นเกียร์ฟรีไงทุกคนธนูโล่กับโล่กระเป๋านะ อ้าวคุณได้เอลิสมาด้วยอลิสนะไม่เอลิสเอลิสไม่ผมแดงสิ ผสม Ranger หนึ่งครั้ง นี่ผมทำ quest ให้ดูใช่ไหมเนี่ย อ่ะนี่เลยไอ้ลอนลอนตัวนี้มันเคยทำเป็น point ร้อยโคตรง่ายนะทุกคน แต่ไม่ทำไว้ใช้ประมาณสองร้อยสามร้อยขนนกก็ได้นะ คิดถึงสมัยก่อนจริงๆ อันนี้ผสมอุปกรณ์ผสมไป นี่ค่าดีเอาค่าดีอยู่ ทุกคนดูเดี๋ยวผมได้แต่เกียร์เกลือๆนะ จะเอาอะไรมาอัปเกรดได้เนี่ย อัปเกรดจริงๆคว้างๆไป แค่ทำภารกิจนะครับเอาสี่ดาวภารกิจนั่น แล้วค่อยเอาไปย่อยมันเอาไอ้แจ็คเก็ตเนี่ยผู้เป็นการ เสื้อโค้ทเลยผมก็จะไปย่อยที แปรรูป ย่อยตัวไปเลยครับทุกคน ตัวไหนเราไม่ใช้เราก็ย่อยไปนะ อันนี้ได้มาจาก กาชา เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ ย่อยต่อไม้ไปเลย อันนี้ผมพร้อมปั้นแม็กนะครับทุกกบทุกคน ขนาดผมเล่นก่อนพี่ดีเคนะครับ เขาได้กบน้ำผมแล้วนะกบฟ้า อู้เสียดายแล้วผมไม่เข้ามาเล่นทุกวันนะครับผมก็ตอนแรกไม่เล่นนะอันนี้ เห็นมันเกลือมากครับตอนแรกโอเคแล้วเราไปดูห้องกบห้องกบผมรีไปแล้วทุกคนอันนี้ผมกดเล่นๆนะ เห็นมันถูกดี โอเคมารับ พาร์ทเรานะครับ โอเคครบหกร้อยเรียบร้อย หกร้อยก็เรียบร้อยอ่ะโอเค ไปครับตั๋วกระชากสิบใบหรือเปล่ามีสูงสุดสามใบโอ้ยทุกคนได้ของ drop ยากนะ เฮ้ยยากจริงครับทุกคนอันนี้ อ่ะแล้วผมเปิดโอกาสให้ดูอยู่ไหนวะ นี่ โอกาส สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เดี๋ยวผมเปิดได้ ทำไมไม่มาเป็นตั๋วกาชาล่ะเพื่อน โปรพาก็หมดต่อวันนี้นะครับ ตอนสี่ทุ่มนะ ก็ใครที่จะเติมก็เติมนะครับ ส่วนใครไม่เติมก็ไม่เติมนะครับ ก็ถ้าเติมต้องเก็บให้ครบ สามสิบ นะครับ ถึงจะเติมนะ ถ้าไม่เก็บครบ สามสิบ เราก็ไม่ได้ของครบนะครับทุกคน โอเคก็คลิปนี้ผมก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ